ทำหม่าล่าหม้อไฟงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากของในตลาดเช้าหลังมอจะได้กินอะไรบ้าง ของในตลาดเช้าจริงก็คือราคาโคตรถูกเลยทุกคน วันก่อนน้องส่งมาอวดว่าสั่งหม่าล่าในไลน์แมนมาอร่อยมาก ด้วยศักดิ์ศรีของเชฟตัวจริงเราก็เลยตื่นมาตั้งแต่หกโมงแวะรถมาที่ตลาดเช้าหลังมอ จะทำให้เด็กมันดูว่าหม่าล่าของจริงเป็นยังไง
五花肉怎么卖的呀？
那是十四的。
我做火锅哪个部分好吃一点？
涮肉吃啊。
对对对，
小里脊这个嫩，十块钱。
有点多，半条不可以是吗？
对，
我来一条吧，可以帮我切片吗？
可以。
มีงบ สามสิบ หยวนเปิดมาร้านแรกก็ไม่คิดว่าจะหมดไปเยอะขนาดนี้ ตั้งใจว่าร้านต่อไปจะซื้อแบบประหยัดแต่เดินมาเจอซอสงา
芝麻酱怎么卖的呀？
这十块。
可以半瓶吗？
走，我结半瓶吧。
เป็นซอสงาโม่สดกลิ่นหอมมาก คุณลุงบอกว่าใช้แต่งา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทกันสดๆตรงนี้จะไม่อร่อยได้ยังไง งบ สามสิบ หยวนตอนนี้ใช้หมดไปแล้วครึ่งนึง ได้วัตถุดิบมาสองอย่างถ้วน
有麻辣吗？
火锅料
对，
要辣的是吧？
对，麻辣的。
给四两，
多少钱？
七块。
我来一个这个吧。
走。
这个怎么卖的呀？
十块一斤，这是粉皮儿，好吃了个。
我要一点可以吗？
三块钱。
ตอนนี้เหลืองบอยู่ ยี่สิบห้า บาทยังไม่ได้เครื่องสักอย่าง เราก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปเดินโซนผัก จานเห็ดเข็มทองมาหนึ่งกรัมสิบบาท
这个多少钱的呀？
这个也四块，对，
可以混一起吗？
它的价钱一样。
<laughs> 两个吧。
ร้านนี้คือมีเห็ดให้เลือกเยอะมาก เราก็เลยหยิบมาค้ากันกำละอย่าง
这三块四块一。
ผักแต่ละอย่างเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ถูกมาก
ทั้งหมดนี้สี่บาทอะ 再小一点可以吗？再小一点啊，可以可以。
一块九。
ผักกับผักชีสิบสองบาท
ซีรีรวมหม้อไฟมือนี้เกินงบมา สิบเอ็ด บาท กินกันสองคนเพื่อนบอกจะซื้อผักมาเยอะขนาดนี้ ทำไมณจุดๆนี้ก็รีบโยนทุกอย่างลงหม้อ เนื้อหมูก็เอามาหมักเป็นหมูนุ่มเรียบร้อย ระหว่างรอทุกอย่างสุกก็มาทำน้ำจิ้มงา ซอสงาแบบนี้เวลากินต้องเอามาตีกับน้ำก่อน จะได้ออกมาเป็นซอสงาฟูๆเหมือนที่ร้านมาล่า ปิดท้ายด้วยวุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยน่ากินมากเราก็รีบถ่ายไปอวดน้องเลยทุกคน หนึ่งแบงค์แดงกว่าได้ขนาดนี้เราก็คิดเลยว่ามงต้องลง น้องบอกมึงกูกดเอามงมาล่าในไลน์แมนมาแค่เก้าเหรียญสิบมีครบทุกอย่างแป๊บเดียวได้กิน จะไปซื้อของมาทำเองให้ยุ่งยากทำไม